ยามศึกเรารบ ยามสงบเราทำอะไรกันครับ
ลงพื้นที่เพื่อไปอบรมเรื่องความสามัคคีให้ประเทศชาติ
ดอนหอยหนอนอะไรอีก
ไม่ใช่แล้วพี่
บอกว่าหนองฮีใหญ่
ไม่ใช่หนองฮีเล็ก
ไปแย่งข้าวผัดมาได้5 ห่อ โดนกระทืบเกือบตายครับท่านประธาน
อ้าวทำไมงั้นนะครับ
ลืมผ้าคาดหัวออกท่านประธาน
ที่ปืนพกที่เขาเรียก RPG ไปเดิน
เรียกอะไรนะ
RPG
ของผม LPG
ตลกมากเลย
เนี่ย ผมไม่ปวดหัวเท่าไหร่พ่อแกจะปวดหัว ยามสงบทำอะไร รวมหัวกันในตลาดด่านายก
โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกลกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น
อ้าวเดี๋ยว
ถึงอันตรายผ่าน
พอแล้วพอแล้ว
สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยเครื่องกรองน้ำอควาเทคเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณ คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพลน ทิฟไลฟ์ทิพยประกันชีวิตหนึ่งในพันธมิตรของธนาคารออมสิน ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร รางวัลเหรียญทองระดับโลก GS แบตเตอรี่แบตพลังอึด ปุ๋ยรุ่งอรุณดีดีดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
เชิญนั่งครับท่านสมาชิกครับเปิดประชุมนะครับ สัพเพเหระสภาสถานแห่งนี้นะครับขอต้อนรับสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านนะครับ ท่านสมาชิกครับเรามีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ สมาชิกได้ยื่นขอเป็นวาระอภิปรายมา เป็นเรื่องด่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในขณะที่เรามีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนก็เลยบรรจุมาเป็นวาระเร่งด่วนเช่นเดียวกันนะครับ ยามศึกเรารบ ยามสงบเราทำอะไรกันครับ นะประเทศเราเดี๋ยวก็ทำท่าจะรบเดี๋ยวก็สงบกันอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องอภิปรายกันในวันนี้ นะฮะ ใครที่ มีอะไรก่อนอภิปรายไหมครับ ยังไม่อภิปรายใช่ไหมครับ แค่หารือก่อนแล้ว หารือคุณช่อจะมีเรื่องหารืออยู่เรื่อยนะครับ ขอให้อยู่ที่หารืออย่าให้เลยไปที่หาเรื่องนะครับ
เรียนท่านประธานค่ะดิฉันช่อเทียมพนิเกรียนพรรคประชาพร้อมชนฝ่ายค้อนค่ะท่านประธานจากที่ท่านประธานนะคะได้มีเกริ่นว่าวาระในการอภิปรายในวันนี้ใช่ไหมคะว่ายามศึกเรารบ ยามสงบเราทำอะไรใช่ไหมคะ ในฐานะที่พรรคประชาพร้อมชนของเราเนี่ยมีเล็งเห็นความไม่สงบเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายดินแดนนะคะตอนนี้ไทย ต่างๆใช่ไหมคะที่เราต้องหาการเจรจาและการแก้ไขมันจะมีความสับสนวุ่นวายหรือแม้กระทั่งการสับเปลี่ยนครม.ย้ายไปย้ายมานะคะมันเกิดความไม่สงบและประชาชนคนไทยเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห ฉันจะไปอยู่ตรงไหนความรักความสามัคคีในชาติเราจะสั่งสอนลูกหลานเราได้อย่างไรใช่ไหมคะในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นแกนนำของพรรคประชาพร้อมชนนะคะพวกเราก็เลยมีการเดินสายค่ะท่านประธานในการไปพบปะหาเสียงก่อนหาเสียงเลือกตั้งใช่ไหมคะเราก็เลยมีการไปพูดคุยกับประชาชนลงพื้นที่ไปยังพื้นที่ต่างๆนะคะเพื่อ อบรมพูดคุยกับประชาชนในการที่ให้ประชาชนเนี่ยได้รู้รักสามัคคีกันในชาตินะคะเพื่อไม่กับเหตุการณ์ต่างๆที่ยังมีความไม่สงบอยู่ในตอนนี้นะคะตอนนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ท่านประธานก็คือเราเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยได้มีการลงพื้นที่เพื่อไปอบรมเรื่องความสามัคคีให้ประเทศชาติให้พี่น้องประชาชนเพราะว่าความสามัคคีเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ใช่
เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
อืม
ซึ่ง สถานที่จังหวัดที่เราไปลงเนี่ยพื้นที่ด้วยกันเนี่ยจังหวัดแรกที่นำร่องไปเลยครับท่านประธานชลบุรีครับท่านประธานครับผม
ค่ะ ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยพี่ไม่ใช่เชียงใหม่
ลพบุรี เชียงใหม่บ้าอะไรลพบุรี
พี่ไปกับผมไหมเนี่ย
ไปด้วยกัน 3 คน
ก็ไปเชียงใหม
ลพบุรี่
ที่เราไปเนี่ย
มันจะเป็นลพบุรีได้ไง
ไปอบรมเรื่องอะไรกันครับ
คือ
มันมีภูเขา
ประชากรที่เราไป
อ่า
ปลูกฝังเรื่องความสามัคคีเนี่ยที่มาอบรมเนี่ย
จำผิดจำผิด
ท่านประธานครับมี 1,000 คนเลยท่านประธาน
พันคนบ้าอะไร 1,500
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่พี่2,000
2,000อะไรเมื่อวานจดมาเมื่อวานนี้1,500 มันจะ 2,000ได้ยังไงมันไม่ถึง
ผมจดเนี่ยผมแทงไว้อยู่เนี่ย 2,000 3 คูณ 3 ตัวตรง
2,000 มันจะถึง 2,000 ได้ยังไง
อันนี้
แล้วมีนโยบายอะไรบ้างบอกเขาหน่อย
2,000
นโยบายที่เราไปนำร่องนะคะนอกจากอบรมความรักความสามัคคีของคนในชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านประธานเราได้มีการนำร่องทำน้ำประปาดื่มได้
อ่า อืม อ่า
นะคะท่านธนาเทียมได้เป็นผู้ริเริ่มในการทำโครงการน้ำประปาดื่มได้ให้กับประชาชนชาวบ้านนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ซึ่งที่แรกเนี่ยเราก็ไปที่ดอนหอยหลอดกันก่อนครับท่านประธาน
ดอนหอยหลอดอะไรอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพี่
บอกว่าหนองฮีใหญ่
ไม่ใช่หนองฮีเล็ก
หนองฮีเล็กอะไรหนองฮีใหญ่ถามท่านอาจารย์สมชายหนองฮีใหญ่ใช่ไหมคะ
ผม เดี๋ยวผมเปิดหนองฮีเล็กให้ดู
เดี๋
หนองฮีใหญ่
ท่านประธาน
เนี่ย
มันจะหนองฮีใหญ่
ฮีเล็ก
ท่านประธานผมขออนุญาตพักฮีไว้ตรงนี้ แล้วก็หยุดความสามัคคีของพรรคเราไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับเราควรจะสามัคคีกันเองให้ได้ก่อน
ใช่อ่ะ
ใช่ครับ อย่าไปสอนเขาเลย
บอกว่าหนองฮีใหญ่
ก็ผมว่าฮีเล็กฮีเล็กพี่
ครับ
หยุดฮีแล้วนั่งกันเถอะ
ดูฮีไหม
เอาเป็นว่าเป็นไปที่ดอนหนองฮีก็แล้วกัน
ท่านประธานครับ
ท่านประธานนะถูก
นายกเห็น
ต้องแล้วท่านประธานครับ ท่านประธานผมสมชายฮะถูกต้องแล้ว
ถูกไหมครับ
ที่เขาหยุดที่หนองฮีใหญ่นะครับ
กลัวจะไปที่ดอนหนองใหญ่ขึ้นมา จะไปอบรมความสามัคคีให้พี่น้องประชาชนนี่เราต้องสามัคคีกันเองให้ได้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะในสภาทอล์คของเรานี่ต้องมีความสามัคคีกันมากพอสมควร ให้ดูท่านที่ปรึกษานี่เป็นตัวอย่างได้ นะ ตอนนี้จมูกสองข้างก็ไม่สามัคคีกันแล้ว ข้างหนึ่งหายใจเข้าข้างหนึ่งหายใจออก ท่านมีอะไรจะสั่งสอนลูกหลานหรือจะสั่งเสียก่อนไหม
ท่านประธานครับ
ท่านจะสั่งสอนหรือจะสั่งเสียครับ
ผมไม่ได้สั่งสอนไม่ได้สั่งเสียอะไรหรอกครับไม่คงไม่มีเวลาได้สั่งเสียครับท่านประธานครับ เอาเป็นว่าผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มครับที่ปรึกษารัฐบาลครับ ผมอยากให้คนในชาติเนี่ยรักใคร่สามัคคีกันดีกว่า ไม่ต้องว่ามีม็อบนู้นไปชุมนุมที่นี่ไปชุมนุมที่นั่น ไม่จำเป็นต้องออกขึ้นมาหรอกครับเพราะว่าคนในชาติเขารู้กันดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่จำเป็นต้องไปปลุกปั่นขึ้นมาให้รักชาติแล้วทุกคนมันรักชาติในตัวอยู่แล้วครับท่านประธานครับ สมัยก่อนจำได้ไหมครับ ตอนนั้นก่อนที่ มีม็อบที่ท้องสนามหลวงม็อบ แล้วก็มีม็อบสวนที่รู้จักม็อบ ผมเองได้มีโอกาสไปร่วมม็อบที่ท้องสนามหลวงได้มีรวมกันแล้วก็ไปกินข้าวฟรีแล้วก็กลับท่านประธาน คือเขาแจกข้าว
นี่เป็น
พอกับข้าวร่อยหรอแล้วอยู่7 วันโอ้เบื่อกับข้าวเดิมๆย้าย
ตอนนั้นสองม็อบเขาชนกันเนี่ย
สองม็อบเขาชนกัน
อ๋อ
ก็เลยย้ายม็อบจากท้องสนามหลวงไปหาที่สวนที่รู้จัก
ม็อบหนึ่งอยู่สนามหลวง
ครับอีกม็อบหนึ่งอยู่สวนจตุจักร
อ๋อเพราะเบื่ออาหารที่
ที่สนามหลวงแล้วไปที่สวนจตุจักรเลยครับ ไปแย่งข้าวผัดมาได้5 ห่อ โดนกระทืบเกือบตายครับท่านประธาน
อ้าวทำไมงั้นนะครับ
ลืมผ้าคาดหัวออกท่านประธาน มันยัง คาหัวอยู่เลยครับมันคนละฝั่งกัน เนี่ยถึงไม่อยากให้คนเราต้องทะเลาะกันไม่ต้องแยกฝั่งนู้นฝั่งนี้เลยครับรักสามัคคีกันไว้ดีที่สุดครับคนไทยทั้งหลายนะครับ
ต่อไปจะย้ายฝั่งก็ต้องรอบคอบหน่อยนะ
ต้องรอบคอบหน่อยครับ แต่วันนี้ก็อยากจะย้ายว่าทุกวันนี้ก็อยู่นี่ก็รู้สึกว่า มันยังไงไม่รู้ถ่ายไฟฝ่ายค้อนมันจะรับบ้างครับที่ปรึกษาครับ เบื่อเต็มทีแล้วครับเพราะเดี๋ยวก็เจอ รัฐมนตรีวัฒนธรรมเดิมๆ เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้ไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับบริหารกระทรวงได้ยังไง เดี๋ยวนายกก็ไปหาขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้หัวเรายัง ผมไม่ปวดหัวครับท่านประธานครับ คือน ายกดูเด็ก แน่เห็นไหม อย่างนี้มันจะไป ท่านประธาน
ขอคั่นเวลาแป๊บนึงครับท่านประธานขอ
ผม
ครับครับท่านจาเทียม
นิดเดียวครับ รู้สึกว่าท่านนายกจะดู Netflix ป่ะน่ะ
รู้ได้ไงครับ
ก็เห็นนั่งหัวเราะยี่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 แบบทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อดูหนังค่ะ
นั่นไง ทำไมดูหนังด้วย
ไม่เป็นไรท่านนายกเขาหยุดปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ
หยุดครับ เขาทำเรื่องที่อยู่ในหน้าที่ไม่ได้
อ๋อก็น่าจะนอนอยู่บ้านไม่น่ามาเนอะ
มาสังเกตการณ์ค่ะ
ครับ
อ๋อมาสังเกตการณ์ เชิญต่อเลยครับ
ใช่
ฮะ
ท่านที่
ไม่ครับท่านประธานด้วยความเคารพครับผมมีเรื่องแค่นี้ครับ
ครับ
คือให้คนไทยรักกันไว้ครับสามัคคีกันไว้นะครับ
ครับ
ก็ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ ท่านเหยินครับเรียนเชิญครับ
ครับผมกราบเรียนท่านประธานสภาครับวันนี้ก็มาในหน้าที่รั้วของชาติครับ ผมวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับผมพาเพื่อนบ้านมาด้วยครับ ที่เมื่อกี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าตอนสงบพวกเราทำอะไรกันเราก็เตะตะกร้อเล่นหมากฮอตเล่นหมากรุกกันเนี่ยแหละครับเพราะเราเพื่อนกัน รักกันครับเราไม่เคยมีอะไรกันใช่
ไม่เคยทะเลาะกัน
รักกัน
กินไหนกินกัน
นอนด้วยกัน
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
ไม่เลาะอะไรอะไร รักกันครับเรายังไงรักกันรักกัน
นี่ หยอกหยอก
ตกลงผม เป็นรั้วของชาติปกป้องอาณาเขตของไทยคุณ
ผม พลทหาร เมียงประเป้าตึงเปรีย รายงานตัวครับผม
ครับผม คุณกับรองนายกเลย
ใช่เป้าตึงเปรีย
อ๋อนี่เป็นหลานของท่านฮุนเหมือนกันอันนั้นก็ฮุนใช่ไหมแล้วคุณน่ะ
หุ่นใด
ประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดน้ำมัน
เฮ้ยไม่ใช่มีอะไรพูดกับพ่อแม่พี่น้องไปเลยภาษาบ้านคุณเลย
โอ้ ผมคือทหารไทย ผมเป็นคนไทย ทหารไทยครับ
พู ดภาษาบ้านคุณเลย
แสดง แสดง
เดี๋ยวผมฟังไม่ออกครับอะไรมาสะดงสะเดย
เดี๋ยวแปลให้ก็ได้ครับผมอยู่ติดกันอยู่ด้วยกันมาลบด้วยกันไม่ได้ลบก็คุกคีกันมา
อ๋อ
5-6 ปีพูดไปเดี๋ยวแปลให้
แสดง
มีอะไร
แสดง
มีอะไร
แสดงเมียนประ
หรืออยากจะปะทะ
เฮ้ย
เป๊ะพูดไป
จอยทเนียริตเรีย
เขาเนี่ยเป็นคนชอบอ่อนเพลีย
เวลามาเจ้าคงเมียมาเปิดกระป๋องเบียร์
เวลาเขาเมาเนี่ย เขาชอบเรียกเมียมาเปิด กระป๋องเบียร์ โบ กูว่าไม่โบหรอกบาทเลยแหละ ผมเป็นอย่างว่าคุณเป็นตำแหน่งเป็นอะไรนะ
เป็นแม่ทัพ
ทำไมเป็นแม่ทัพ
พ่อเป็นอัมพาตแม่เลยครับ
คุณมีวัดอะไรเขาเรียกยุทโธปกรณ์อาวุธจะมาสู้ทหารไทยไหม
มี ทหารไทยมีอาวุธอะไร
ก็ไม่เห็นหรอกผมมีปืนโคกที่เขาเรียก RPG ไปเดิน
เรียกอะไรนะ
RPG
ของผม LPG
เอามาทำไมมาเติมแก๊สแล้วไง เดี๋ยว ในย่ามมีอะไร
มีของรางวัลจากนายให้มา
อะไร
ดูข่าวเมื่อเช้าไหม
ทำไม
ถือปืนไปรอยหน้ารอยตากับทหารไทย เลยได้มาม่าเข้ามาเยอะเลย
คุณเหรอที่ไป
ผมไปเอง
เวลาฝึกยังไงนะทหารกัมพูเชีย
โอ้ยพื้นที่ตรงนี้น้อยไป
ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
เอาตรงนี้เลยนะ
ข้างหน้าเสียเวลาเดี๋ยวข้างหน้าเสียเวลาเดี๋ยวกลับดึก มันกลับดึกนี่เสียเวลาเอาตรงนี้กระชับกระชับเลิกเลย
เอาตรงนี้นะ
ไม่อยากกลับดึก
ข้างล่างก็ไม่ได้
เอาตรงนี้เลยนะเอาตรงนี้เลย
บอยบีบายบึ้มบอยบีบายบึ้มบอยบีบายบึ้ม
แหม แอนใจถีบด้วย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวดูโหดร้ายอันนี้คือฝึกกันอย่างนี้
ฝึกกันอย่างนี้
อะไรนะยังไงนะ
บอยบีบายบึ้ม
มาเยอะๆเหรอ ฮะ อยากฝึกบ้างเหรอ โอเคครับทหารเก่า ทหารเก่า อ้าวโบยบี เอามือขึ้นบน ท่านประธานพอครับ ยังอยากเป็นนายกอยู่เหรอ
ผม ยังอยากเป็นอยู่
ครับ ผมขอฝากท่านประธานสักนิดครับยังไงเราคนไทยด้วยกันเพื่อนบ้านกันช่วยกันนะครับรัฐบาลนะครับเราก็คุยได้ก็คุยประนีประนอมได้ก็ดีครับเปิดเถอะครับผมเราจะได้ข้าง เขาเรียกว่าเพื่อนบ้านเราแล้วก็คนชาวบ้านแถวนั้นจะได้มีรายได้กันด้วยครับเพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้ได้ข่าวรัฐบาลจะให้ค่าแรงขึ้นไป400ผมว่าให้800ก็ไม่พอหรอกครับถึงให้ได้ค่าแรงวันละ800เมียผมก็ให้ใช้วันละ100อยู่ดีแค่นี้ครับท่านประธานครับผม ว่าอย่างนั้นครับ
ผมไม่ปวดหัวเท่าไหร่พ่อแกจะปวดหัว
สภาทอล์ค